ห้าตัวไหนครับ
ตัว
S ตัว S ไฟฟ้า คาบูเวฟร้อยยี่สิบห้าให้ลูกค้าหน่อยครับ เอ๋ S
ไอเอ๋ฮอตว่ะ
เฮ้ยเอ๋มันฮอตอ่ะ นี่ครับลูกค้ามาซื้อคาบูเวฟร้อยยี่สิบห้ามาจากไหนครับเนี่ย
ของหมันครับ
อ๋อจากมันหมัน นี่ครับเดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งนะ ดูราคามาด้วยหนูเท่าไหร่วะ
สามร้อยยี่สิบ มันยังไม่มีราคาเลย แต่ฟีโน่อะยัง
ใช่ป่ะเอ๋เท่าไหร่ ไม่มี สามร้อยยี่สิบอ่ะเราให้เขาลูกค้าดู แค่ดู
เจาะเจาะเจาะ เออเจาะเจาะเลย
อ่า นี่อ่ะ ใช่ปะ
ใช่
เป็นคาบูไฟฟ้าเนาะ
ครับผม
ถูกต้องนะครับโอเค ว่า
เดาแล้วลูกกะจะไปตีลังกาด้วย
นี่นะครับ ปู เฮ้ยสองคนไอเอ๋มันเต้นนู่น
ไอ้ปูมัวเต้นไม่ยอมเอาตังค์
เออ
แล้วก็ปั๊มบนนะ
ปั๊มบนเวฟนะครับ
ตามบนเว็บหนึ่งตัว
ข้างหลัง
โอ้เดาแล้ว เดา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 ปู ปูเดาหายหน้าหายเดาแล้ว คืนหายากไง แพ็คของผิดเลยอ่ะเพราะว่า
นี่
แต่เริ่มต้นอ่ะ แพ็คของผิด
โอ้โห นี่นะครับไปเดี๋ยวทอนตังลูกค้าเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ปู
ยกกันจนเว็บร้อยไม่ไหวเลย เออ เรียกค่าไปช่วยยกอ่ะ หาที่ไอ้กุ้งมายกได้
อ่าสี่ร้อยห้าสิบห้าครับไปแถมสติ๊กเกอร์ให้ลูกค้าด้วยเอ๋สติ๊กเกอร์ในกล่องชมพู นี่ ไป ไปครับ ไปขอบคุณมากครับ
ครับ
<laughs> อ้าวกูขอบคุณไปก่อนกูจะจีบทุกคลิป